สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมภาพและบรรยากาศของ อุทยานนะคะ หลวงปู่ดุลอตุโล มหาบูรพาจารย์ มหาเถราจารย์ฝ่ายกรรมฐานนะคะ พระองค์นี้นะคะถือว่าเป็น พระรูปที่มีความงดงามสง่างาม และยังถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะทางวัฒนธรรมด้านศาสนาอีกแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ของจังหวัด Surin และ อุทยาน อนุสรณ์หลวงปู่ดุลอตุโลนี้ยังถือว่าเป็นพื้นที่ในการประกอบกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีหน่วยงานข้าราชการนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโรงเรียนมหาวิทยาลัย ทั้งภาครัฐและเอกชนได้เดินทางเข้ามาเพื่อประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะอุทยานหลวงปู่ดุลอตุโลจึงถือว่าเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ เป็นพื้นที่ศูนย์รวมจิตใจ และเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรม ตลอดจนถึงยังถือว่าเป็นพื้นที่ในการเผยแผ่คำสอนปฏิปทาน่าเลื่อมใสของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตามแนวทางพระพุทธศาสนาที่ถูกต้อง นี่จึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะแห่งความบริสุทธิ์และสัญลักษณ์แห่งปัญญานั่นเอง อาจารย์ yasothara s ศิริภาประภากรก็ขอนำภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมนะคะ